ดูกองไฟ บางคนทำงานไก่ก็คิดถึงบ้านเนาะ นอนไร่นอนนาเด้อพี่น้องเด้อ เสียงกบ เสียงลำธาร เสียงกบ เสียงเขียดร้อง สวัสดีครับผม สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผม วันนี้พาทุกคนมาเปิดคลิปบนป่าบนเขา PTRN Channel ตามรอยวิถีบ้านๆ สืบสานวัฒนธรรม แนะนำแหล่งท่องเที่ยว นี่คือคอนเซปต์ของช่องนะครับผม ก็วันนี้พาทุกคนมาเปิดคลิปวางกับดักหนูป่านะทุกคน ก็โชคดีเราอาจจะได้หรือไม่ได้ ก็ทุกคนติดตามให้กำลังใจกันยาวๆ ก็ทริปนี้ก็หลังจากห่างหายกันเป็นระยะเวลาน่าจะประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆ ก็ด้วยอุปสรรคนิดๆหน่อยๆนะทุกคนนะ ก็วันนี้ขึ้นมาอยู่บนเขา ก็สายรายงานมาว่า ก็ช่วงนี้ก็มีพวกหนูหวาย หนูแดง ไม่ใช่หนูพุกตามพื้นราบด้านล่างนะทุกคน มันจะเป็นหนูที่อยู่บนเขานะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนอาจจะรู้จักหนูหวาย แต่ว่าหนูแดง หนูแดงนะมันจะอยู่พื้นที่สูงนะทุกคน ก็มันอาจจะเล็ก แต่ว่าเนื้อมันจะอร่อยมาก ก็วันนี้ก็มาตามรอยวิถี ก็ฝากให้ทุกคนให้กำลังใจกันด้วย ก็จะจัดเป็น 2 EP ก็ภาคกลางวันแล้วก็กลางคืนเราก็จะไปดู แล้วตอนเช้าเราก็จะไปดูอีกรอบนึง ก็ฝากทุกคนติดตามให้กำลังใจกับ PTRN Channel นะครับผม ก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคนที่จะมาเป็นครอบครัว PTRN มาเป็นพี่เป็นน้องให้กำลังใจกันเนาะ ก็ฝากติดตามกด Subscribe นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับผม ติดตามกันไปยาวๆนะครับ คืนนี้ นี่เรามาถึงหมายที่จะวางกับดักแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการวางหมายหนูบนป่าบนเขาที่นี่เขาวางรอยกันยังไงเนาะ ติดตามกันไปยาวๆนะครับผม นี่คือนายพรานของเราครับ สวัสดีครับ คุณพันธุ์ เดี๋ยวคุณพันธุ์เราจะนำเราไปวางกับดักหนูภูเขานะ อันนี้เซียนภูเขาเลย เซียนหนูภูเขานะ
เนี่ยว่าหอย
รอยมันก็ดูยากเนาะ มันไม่เหมือนรอยนาเนาะ อ๋อ แบบนี้เนาะ มันก็จะเหมือนทางวิ่งของมันเนาะ เออ มันดูยากนะ ถ้าเกิดคนไม่ชำนาญนะ โอเค ติดตามกันไปยาวๆ นะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีวางอันแรกกันเลยครับผม ใส่เหยื่อ วันนี้ใช้เหยื่อข้าวโพด ก็ใช้แบบใส่เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะ ก็จะใส่แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าเหยื่อเรามีน้อย เราก็ใส่ วิธีใส่ก็แตกต่างกันไปเนาะ ใส่แบบนี้ก็ได้ เสียบเป็นเม็ดเม็ดเม็ด จะประหยัดกว่านะ ก็วางตามรอยไปเลยนะ ประมาณนี้นะครับผม ก็เชือก เราจะมัดเชือกไว้ด้วยนะ เพราะว่าเพื่อการมาดูนะ เพราะว่ามันจะไม่หายนะ จะช่วยล็อกไอ้กับดักเราไว้ นี่ ประมาณนี้นะครับ หมายบนดอยเราจะใส่ยากหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นเขาเนาะ พื้นที่มันจะไม่ได้ราบเหมือนไอ้พื้นที่นาที่เราเคยเห็นกันทั่วไปนะครับผม ก็จะเป็นรอยวิ่งเนาะ เป็นรอยวิ่งเนี่ย ต้องสังเกตดีๆ นะครับผม มันจะวิ่งตามนี้นะ แล้วก็ใส่เหยื่อข้าวโพดนะครับ ปรับพื้นที่ให้มันแบบให้ได้ระนาบเนาะ แล้วก็เราขุดหลุมนิดหน่อย เพื่อให้มันเป็น ไม่ให้มันวางกับพื้นเนาะ ให้เวลาหนูกินเนี่ย มันก็จะได้กดลงไปนะทุกคน ติดตามกันไปเด้อทุกคนเด้อ วันนี้เราจะวางประมาณ 20 อันนะทุกคนนะ เป็นหมายน้ำตกนะครับทุกคน ก็ เราก็จะวางกันไปเรื่อยๆเนาะ หมายน้ำตกเรา จะใส่วางกันไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูเป็นช็อตเป็นช่วงนะครับผม นี่ได้นี่อีกหมายแล้วนะ ก็ในการที่เราวางไอ้กับดักไว้บนภูเขานะทุกคน ก็เราจะทำเครื่องหมายไว้เนาะ เผื่อเรามาดูตอนกลางคืน เราจะได้มีเครื่องหมายเรามาร์กตำแหน่งไว้เนาะ จะได้กับดักเราจะได้ไม่หายนะทุกคนนะ ทึบเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นทุกคน เพราะว่ามันเป็นพวกเถาวัลย์อะไรเยอะเนาะ ก็ดูดิว่าคืนนี้เราจะมีลุ้นไหม ก็ฝากติดตามกันยาวๆนะครับผม เนี่ยเราวางหมายของเราไว้เผื่อกันหายเนาะ หมายต้นน้ำธรรมชาตินะทุกคนนะ ตรงนี้อีกอันหนึ่ง
แข็งเกินนะ
เออ แข็ง อันใหญ่อะ นี่นะครับทุกคนนะ มันใหญ่ไง อันนี้มัน 5.5 เกือบ 6 นิ้วอะ ถ้า 6 นิ้วใหญ่กว่านี้อีกนะ โอ้ หมายป่ารกทึบเนาะ มีตัวแน่แต่ว่ามันจะมากินไอ้เหยื่อเราหรือเปล่านะทุกคนนะ ตะวันใกล้จะตกดินแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูหมายข้างคันนากันบ้างเนาะ
ลง ฮอยมันลงมา
ถ้าไม่ใช่คนที่เคยดักบนเขาเนี่ย ก็จะดูรอยยากนะ ถ้าเป็นหมายแบบข้างคันนาเงี้ยจะเห็นชัดกว่า ติดตามกันไปยาวๆครับทุกคน โอ้ เดี๋ยวทางมันจะลงมาอย่างนี้นะ ก็ตอนนี้เราก็วางกับดักไปเรื่อยเนาะ เหลืออีกประมาณถึง 10 อันวะ ไม่ถึงอะเนาะ เหลือไม่ถึง 10 อันละ ก็ตอนนี้ก็ตะวันใกล้จะตกดินแล้ว เราต้องรีบวางกับดักนะ เดี๋ยวพอมืดมา จะมองไม่เห็นพวกทางพวกหนูพวกอะไรละ อันใหญ่นี่มันจะแข็งด้วยนะ ของใหม่ด้วย ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ คืนนี้เราจะตั้งแคมป์นอนกันลำห้วยเนาะ นอนข้างลำธารเลยครับ นี่ เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับผมว่ากับดักที่เราวางไว้จะได้ตัวไหม ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าหมายมันดูยากเนาะ เราวางไปประมาณเก้าอัน 10 อัน 10 อันเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าหมายมันดูยากแล้วอีกอย่างหนึ่ง ช่วงนี้มันมืดไวด้วยเนาะ ก็หาหมายยาก เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้ไหม เดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันตอนเช้าเลยครับทุกคน วันนี้ก็เดี๋ยวเราพักผ่อนกันก่อนนะ ก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายก็อาจจะเวียนๆ หัวหน่อยนะทุกคน ทีมงานเรานอนละ หนาวมากบนเขาทุกคน อากาศก็จะหนาวมากเนาะ ตอนแรกคิดว่าจะไปดูกับดัก แต่สรุปแล้วคงไปตอนเช้าทีเดียวเลยดีกว่า เพราะว่าหนาวมาก อยู่บนเขา อากาศมันหนาว ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันตอนเช้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราพักผ่อนกันก่อนเนาะ อ้าว เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยหนึ่งตัว โอ้โห หมาน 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 หมาน
หนูแดงบนดอยครับ
อันนี้หนูแดงเนาะ หมาน หมาน ไม่พลาดครับผม หมายป่า หมายภูเขา โอเค เดี๋ยวเราขึ้นเขาไปดูไอ้กับดักจุดอื่นกันเนาะ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวจะสรุปให้ทุกคนได้ดูครับผมว่าจะได้กี่ตัวเนาะ โอเค เพราะว่ามันต้องขึ้นเขาไปดูข้างบน บนน้ำตกนะ ก็ลำธารไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ติดตามกันไปยาวๆ ครับผม เจออีกแล้วหนูแดงครับผม หนูแดง เอ้า เอ้า อันนี้โดนขา สองแต้มครับ สองแต้ม หนูบนป่าบนเขาเนาะ หนูแดง ตัวก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ จะไม่ใหญ่นะ ใช่ ใช่ ด้านล่างจะไม่ค่อยมีนะ หนูพันธุ์นะ คนละสายพันธุ์นะ ครับผม หนูแดง ถึงแต้มนะครับผม โอ้โห กลางตัวเลย หนูแดง นี่ หนูแดง ลักษณะหนูแดงก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะว่าวันนี้ได้กี่ตัวนะ ก็เราวาง 10 กับดัก 10 อันได้สี่ตัว ก็ได้หนูแดงสามเนาะ แล้วก็หนูพุก หนูนา หนูนา หนูบ้านเรานะครับ ตัวนึง แต่ว่าก็ไซส์กลางๆ เนาะ ก็ดูยังไงครับผม ดูหางเนาะ ถ้าเป็นหนูแดง หนูบนเขา หางมันจะเล็กขาวเนาะ ก็จะออกขาวๆ แบบนี้เนาะ ถ้าหนูบ้านเราก็จะเป็นใหญ่แล้วก็หนาๆ แล้วก็ออกดำๆ แบบนี้เนาะ ก็วันนี้ได้สี่ตัว ไม่พลาดครับผม วันนี้ ทีมงานเราฉลองความสำเร็จ <laughs> ทีมงานน้ำกัดเนาะ วันนี้ได้สี่ตัวนะ ถือว่าไม่พลาด คืนนี้เรานอนกันข้างลำธาร หนาวมาก เมื่อคืนกะว่าจะไปยามเนาะ จะไปดู ไม่ไหวทุกคน มันหนาวเนาะ นี่ทีมงานน้ำกัดเรา ไหน น้ำกัน นี่ <laughs> น้ำกัน โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับทีมงานเนาะ PTRN Channel ตามรอยวิถีหากินอยู่บ้านๆ สืบสานวัฒนธรรม แนะนำแหล่งท่องเที่ยว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม